ในเรื่องของออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ที่เป็น
ค่ะ
background สถานการณ์โควิดกับ digital marketing เนี่ยผมว่าจริง ๆ มันช่วยได้ซ้ำไปนะ
ก่อนจะขายอะไรหลายๆคนน่ะชอบไปหาสินค้าก่อน แล้วก็ค่อยคิดว่าจะไปขายใครความรู้เนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกัน
ครับ
คนจะทำออนไลน์ได้เก่งต้อง test เยอะๆ ต้องขยันลองเยอะๆ ไม่ต้องไปกลัว ลองไปเลย work ไม่ work เดี๋ยวว่ากัน
สวัสดีครับ ชาว Brother Trick on the Trip คลิปนี้ผมบอกกันเลยว่าถ้าคุณอยากรวยทางออนไลน์นะ digital marketing นี่คุณต้องดูเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคุณครูท่านหนึ่งสวยเลยทีเดียว <laughs> คุณครูทิพย์นั่นเองนะฮะหลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าด้วยสถานการณ์โลกแบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของ Marketing ออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะทำ YouTube อยู่นะฮะขายของใน Facebook หรือว่ากำลังหาแพลตฟอร์มนะครับที่จะทำการตลาดห้ามพลาดตามมาเลยครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
ย้อนกลับไปเนี่ยผมไปเข้าคลาสคุณครู
ค่ะ
ตอนนั้น Facebook ผมจำได้
ค่ะ
ภรรยาเนี่ยจับไปเลย
อ่า
บอกเฮ้ย ถ้าอยากจะเขาเรียกว่าโตอย่างก้าวกระโดดมากกว่านี้ ในเรื่องของออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ที่เป็น
ค่ะ
background
อ่า
Okay.
ซึ่งผมเนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ
คือแบบโง่มากเรื่องของแบบพวก ไอ ที อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเข้าไปนั่งคลาสคุณครูว่าผมมีความรู้สึกเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่หลาย
เออ
ๆ อย่างที่บางทีอ่ะเราเราไม่รู้และเราบางทีเราคาดไม่ถึงจริง ๆ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครูฮะผมถามหน่อยนะ
อ่า ค่ะ
คืออยู่ดีคุณครูมาสนใจในเรื่องของไอ้พวก digital marketing อะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะครู
เออต้องบอกว่ามันเป็นแบบโชคชะตานะคือหมายความว่าจริงๆทำงานด้าน
อืม
marketing มาตลอดแต่ว่าไม่ได้จับด้านดิจิตอลแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยตอนนั้นคือพี่จิกประภาสนะคะพี่จิกก็บอกว่าเอ้ยบริษัทเราอะต้อง
ครับ ครับ
go เรื่องดิจิตอลละ
อ่า
แล้วก็เลยให้เราดูโปรเจกต์นี้ก็เลยเริ่มบิวดิจิตอลจากตอนนั้นมาแล้วก็ควบคู่ไปกับทำธุรกิจออนไลน์ด้วยก็เลยเริ่มหลงรักดิจิตอลแล้วก็เอาประสบการณ์จากที่เราเจอแพลตฟอร์มจากที่เราใช้เงินส่วนตัวทำแล้วก็มาผนวกกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เริ่มเขียนบล็อกขึ้นมานี่คือจุดเริ่มต้น
อืม ครับ อืม อืม แต่ครูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยแบบว่ามันยังไม่บูมเลยถูกป่ะฮะ คือต้องมาเรียนรู้กับมันตั้งแต่สมัยแบบว่า เอ๊ะ เราควรจะไปดิจิตอลดีไหม มันก็ดูผลตอบแทนมันก็ไม่ได้แบบสมัยนี้มันเยอะมากไง
อ่าอ่า
มันก็มีความเสี่ยงในความคิดเหมือนกันแม้สีมัยก่อนนู้นน่ะ
ม มีมีอุ๊ยมีเยอะมากเลยแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะเราทำทีวีเอาทีวียุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แบบเอ่อการที่จะมาทำออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหเงินมันต่างกันเยอะมากเลยอะดิจิตอลสมัยนั้นเป็นแค่แบบนิดเดียวของเงินก้อนทีวีทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ อืม อ่า ครับอืม
แล้วก็ทำมาตั้งแต่สมัยจริงๆเริ่มกันตั้งแต่สี่คนในทั้งบริษัทเนี่ยมีทำดิจิตอลแค่สี่คน
ครับ มากันถึง trick ที่คนอยากจะรู้
อ่า
ผมถามครูก่อนเลยว่า Insight ของปีหน้า
ค่ะ
ในเรื่องของ digital marketing เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ค่ะ ก็จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าดิจิทัลเนี่ยเปลี่ยนมาเรื่อยๆต้องบอกอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาทุกช่วงเวลาแต่ว่าสิ่งที่เราจะเริ่มได้เห็นมากขึ้นในปีหน้าเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราจะเริ่มได้เห็นการใช้งานแพลตฟอร์มที่หลากหลายคือมันจะต้องมีการ
ครับ เออ ครับ
leverage หลายๆแพลตฟอร์มมากขึ้นนะคะคุณปอจากที่สมัยก่อนเนี่ย
อืม
เจ็ดแปด ปีที่แล้วบางคนเนี่ยโตมาจาก YouTube
ครับ
บางคนโตจาก Facebook บางคนโตจาก IG เขาทำแค่แพลตฟอร์มเดียวเขาก็สามารถที่จะเติบโตได้แต่ว่าพอมายุคนี้เนี่ยพอคนเริ่มเข้ามาเยอะมันจะเป็นยุคที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวอาจจะไม่พออ่า
อืม อ่า สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้ผมอยู่กับ YouTube ปีหน้าไม่พอละ ผมควรจะต้องหาอะไรอะทีนี้แพลตฟอร์มอื่น เช่น
การเริ่มต้นจากแค่หนึ่งหรือสองแพลตฟอร์มนี้ถูกต้อง อันนี้อันนี้ถูกต้องและแม้ในปีหน้าก็ยังถูกต้องอยู่เพียงแต่ว่าพอเราเริ่มโตถึงจุดหนึ่งอะทุกคนจะเจออาการเดียวกันหมด
อือฮะ ครับ
คนทำ YouTube จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแล้วไงต่อดีถูกไหมคนทำ
อืม
Facebook จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยค่า ad มันแพงอะแล้วเราจะยังไงต่อถูกไหมคะเอ่อ
อืม
ad ทุกท่าก็ยิงมาหมดละนั้นทุกคนจะเจอโจทย์แบบเดียวกันดังนั้นเนี่ยพอเราเริ่มมีโจทย์แบบนี้เมื่อไหร่เราจะต้องเริ่มรู้ตัวแล้วว่าโอเคแสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราต้องเริ่มที่จะแตกกระจายมันออกไปละเพราะว่าเราทำมาสุดถึงจุดหนึ่งแล้วไง
ครับ คุณครูพูดถึงแตกในเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าไปที่แพลตฟอร์มอื่น
อ่า มีสองแบบนะคะอย่างแรกเลยก็คือไปที่แพลตฟอร์มอื่น
ครับ
แต่ว่าการไปแพลตฟอร์มอื่นน่ะมันก็จะตามมาด้วยการแตกเป็นคอนเทนต์เช่นเดียวกัน
อืม
เพราะว่าอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะเอาคอนเทนต์เดียวกันแล้วก็ไปกระจายลงเหมือนเหมือนกันทุกแพลตฟอร์ม
อืม
เพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์ม
อืม
nature ไม่เหมือนกัน
โอเค ก็คือสไตล์เราต้องดูว่า
อ่าไม่เหมือนกันละ ใช่
ว่าจริตของคนดูเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือมา way ไหน
ใช่ใช่
ผมจะถามครูอย่างนี้เป็นสิ่งที่ที่ผมอะประสบเนาะ
ค่ะ
สมมุติว่าผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของรอยสักเห็นดีเจปอต้องรอยสักรอยสัก
อ่าอ่าฮะ ค่ะอ่า
มันไม่ใช่ว่าผมแค่ชอบแค่รอยสักอย่างเดียว ผมชอบเรื่องมอเตอร์ไซค์ผมมีความรู้สึกว่าคนที่ดู
อ่า
YouTube เนี่ยบางทีเขา expect ว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะคือคนเนี้ย
อ่า
อยากเห็นแค่รอยสักอ่ะทีนี้มันมันมีวิธีการยังไงไหมครู
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเคเอ้ยอันนี้เป็นคำถามที่ดีแล้วก็จริงๆเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วคือหลังๆเราจะเริ่มเห็นว่าบล็อกเกอร์แต่ละสายอ่ะจะไม่ทำคอนเทนต์อยู่แกนเดียว
อืม ครับ อืม อืม ครับ
จะเริ่มมีการ mix และผสม
อ่า
อ่าอย่างเช่นของคุณปอเนี่ยคุณปอชอบเรื่องรอยสักอาจจะไปผสมกับเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
อาจจะผสมกับไลฟ์สไตล์คือมันสามารถที่จะ
ครับ
mix ได้แล้วจริงๆแล้ว mix เราจะดีเพราะมันจะเกิดรสืชาติใหม่ที่คนอื่นเนี่ยไม่ได้ทำ
อ ม แต่ก็ยังมีต้องต้องคงมีรอยสักอยู่ในคอนเทนต์นั้นด้วยแล้วก็ใส่อย่างอื่นเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอฮะครู
อ่า ค่ะคือเราควรมีแกนหลัก มีแกนหลักว่าเราคือเรื่องอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราจะผสมได้
เออ
คือเอาเรื่องอื่นน่ะเข้ามาผสมได้ แต่ว่าเวลาคนจำน่ะเขาจะไม่จำเราหลายเรื่อง คือคือสินค้าในตลาดมีเยอะใช่ไหมยูทูบเบอร์ก็มีเยอะ
อืม
content creator ก็มีเยอะ เราควรจะให้เขาอะหลับตาปุ๊บพูดเรื่องเนี้ย อ๋อคุณปอ
ที่ผมลำบากแล้วล่ะเนี่ย Trick on the Trip เนี่ย คืออย่างวันเนี้ยคือครูก็เป็นคนไม่มีรอยสักผมไม่มาพูดกับครูเรื่องรอยสักเฮ้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ผมสนใจจริงๆนะผมมีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะทุกคนมันมี
<laughs> อ่า เออเออ อ่าอ่า
inspiration ของมันน่ะแล้วมันมันสามารถที่จะสร้าง
ค่ะ
inspiration ให้คนอื่นด้วยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบแต่มันกลับกลายว่ามันอาจจะไม่ตรงกับลุคของผมที่ผมเป็นอยู่อย่างเงี้ยสักเต็มตัวอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า ตรงตรงแต่คุณปอต้องทำอะไรรู้ไหม
ทำไงฮะ
คุณปอต้องทำ storytelling
อืม
อ่าคืออย่างนี้ค่ะมันคือการเล่าเรื่องเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วคุณปอบอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะเราคนที่ชอบเรื่องรอยสักอ่ะเขาจะชอบสิ่งที่
ครับ
inspire แต่สิ่งที่ inspire เราในชีวิตมันอาจจะมีได้ตั้งหลายเรื่องรอยรอยสักเป็นแค่จะสิ่งที่
อืม
represent
ครับ
inspiration ของเรา that's why เราทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา
อื ม โอเค
อ่ามันมันคือ storytelling และมันเป็นการบอกคนว่า
เออ
why
อื
คือแทนที่เราจะอยู่ๆปุ๊บเราทำ
ม
playlist หนึ่งขึ้นมาแล้วเราบอกว่าเอ้ย playlist นี้คือ inspire คนก็จะแบบเอาเหรอเออเออโอเคแต่สมมติเราบอกเขาว่าทำไมเราถึงทำอันนี้เขาจะเริ่มเข้าใจเราละอันนี้คือ
อ่า
storytelling
อุ๊ยผมผมผมรอดละเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปแรกเนี่ยกับไทเทเนียมเนี่ย
ค่ะ
ผมก็พูดไปตรงๆความรู้สึกของผมเนาะ
อ่า
ว่าหลังจากที่ผมได้ทำเรื่องรอยสักมีโอกาสได้พูดคุยกับคนมากมายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆและ inspire ตัวผมเองด้วยก็คือเรื่องราวของตัวตนของบุคคลนั้นๆผมก็เลยเริ่มทำ
ใช่ถูก
Trick on the Trip เนี่ยขึ้นมา
ค่ะเอออะไรอย่างนี้ <laughs>
มันใช่อะครู มันใช่เลยอ่ะแล้วเรากลับมาอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าทั่วโลกเนี่ยสถานการณ์โควิดกับไอ้ digital marketing เนี่ยผมว่าจริงๆมันช่วยได้ซ้ำไปนะ
อืมโดยภาพรวมเราโตขึ้นมากต้องพูดอย่างนี้ก่อนสมมติเราไปดูเอ่อจริงๆแล้วคนที่จะเห็นชัดคือพวก
อืม
fulfillment
ครับ
ที่เป็นบริการส่งของต่างๆทั้งหลายเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหโตขึ้นเยอะมากนะคะมันก็แปลว่าเอ่ออัตราการบริโภคของคนเนี่ยมันย้ายขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เยอะขึ้น
อืม ครับ ใช่
ทีนี้ใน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 หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นทั้งโอกาสและมันก็เป็นทั้ง threat คือมันเป็นโอกาสเพราะว่าแน่นอนสนามมันเปลี่ยนละ
อืม ครับ
มันแปลว่าอะไรก็ตามที่คนอาจสมัยก่อนเนี่ยสมมติเรามีเงินทุนเยอะ
ครับ
สมมติที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟทิปเงินทุนเยอะมากเลยทิปก็เข้าห้างอ่ะทิปอาจจะมีความได้เปรียบละถูกไหมคะแต่สมัยนี้เนี่ยตรงนั้นมันไม่ได้เป็นความได้เปรียบมากมายไปกว่าเดิมมากและดีไม่ได้มันกลายเป็นภาระหน้าร้านจะกลายเป็นภาระก็ได้ถูกไหมมันกลายเป็นว่าโอ้โหแทนที่คนนึงเนี่ยแข่งคล่องตัวมากเลยมีร้านกาแฟมีแค่เครื่องชงส่ง
อืม อืมครับ
ไลน์แมนส่ง Grab ไปอีกคนนึงมีภาระต้องจ่ายหน้าร้านเยอะมันมันเริ่มความได้เปรียบเสียเปรียบสนามมันเริ่มเปลี่ยนเพราะฉะนั้นนี่หนึ่งคือมันเป็นโอกาสด้วยแต่มันเป็น
อืม
threat ในแง่ที่ว่าถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจเราจะเสียเปรียบ นะคะคือมันเป็นยุคที่แบบว่าไม่ไม่เข้าใจไม่ได้แล้วอะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันควรจะเป็นหลักสูตรที่บรรจุในปริญญาตรีด้วยซ้ำคือคนเราควรจะรู้วิธีว่าเราจะอยู่ร่วมกับแพลตฟอร์มต่างๆอย่างไร
อืม
ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามองให้เป็นแง่ดีละกันมองให้เป็นแง่ดีก็คือว่าสนามมันแฟลตละคือหมายถึงว่ามันไม่ได้ต่างกันที่เออมันมีโอกาสอะมันมีโอกาสใช่แล้วก็
อืม คุณมีโอกาสทุกคนมีโอกาส อืม
you มีโอกาสจะแจ้งเกิดได้นะ you มีโอกาสที่จะเติบโตได้เลยอะเหมือนคนที่เขาสร้างรายได้กันเยอะมากๆเนี่ยหลายๆคนทำออนไลน์เพียวๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะ
อืม อืม
คว้าโอกาสเนี้ยหรือเปล่าอ่า
อืม มันแปลกมากเลยนะ อย่างช่วงผมอะปกติอะเวลาผมไปช้อปปิ้งเงี้ยผมชอบเดินไปช็อป
ค่ะ
แล้วก็ช่วงโควิดมันทำให้ผมอะ
อ่า
เปลี่ยนมาช็อปออนไลน์
อ่า
แล้วทุกวันเนี้ยผมเลิกช็อปเดินช็อปเลยนะผม
คือแสดงว่าเปลี่ยนเลยใช่ไหม
คือผมเดินช็อปแล้วผมว่ามันไม่สวยอะแต่พอออนไลน์เฮ้ยทำไมมันน่าช็อปจังเลยไม่รู้นะมันมันเปลี่ยนแปลงแบบว่าความเขาเรียกว่าไอ้ไอ้
อ่า <laughs> อ่า
behavior ของผมเองอะ
ค่ะ อ่า
เออแล้วตอนนี้กลายว่าเสียตังค์เยอะกว่าเยอะเลยอะกับกับการไม่ช็อปออนไลน์ใช่แล้วมันก็จะมีโปรนู่นโปรนี่นั่นนู่น่นี่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ครูเนี่ยอาจจะบอก
ใช่ไหมเพราะมันซื้อได้เรื่อยๆไงเออ ใช
trick สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้ามาแตะ
ค่ะ
ไอตัว Marketing ออนไลน์หรือว่า Digital Marketing เลยเนี่ย
อืม
step แรกที่เขาควรจะทำอะคืออะไร
ค่ะก็อย่างแรกเลยอะทำความเข้าใจเรื่องลูกค้ามากๆนะคะหมายถึงว่าก่อนจะขายอะไรหลายๆคนน่ะชอบไปหาสินค้าก่อนแล้วก็ค่อยคิดว่าจะไปขายใคร
อืมครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆมันควรคิดกลับกันคือมันควรคิดให้เห็นภาพลูกค้าก่อน
อืม
คิดให้ออกก่อนว่าเขาจะซื้อเราเพราะอะไรอันนี้สำคัญมากเพราะว่าคนบนออนไลน์จะตกม้าตายเรื่องนี้เช่นสมมติเราบอกว่าลูกค้าเราเนี่ยคือผู้หญิงเป็นแม่บ้านเราตอบแค่นี้ไม่ได้บนออนไลน์เราต้องบอกเลยว่าผู้หญิงเป็นแม่บ้านไลฟ์สไตล์แบบไหนอายุเท่าไหร่เป็นแบบเอ่อธรรมะธรรมโมเข้ายิมออกกำลังกายแข่งรถหรือเป็นแบบไหน
อืม อือฮึ ครับ อืม
เราบอกว่า target เราคือคู่รักคู่รักไม่พอคู่รักแบบไหนคู่รัก
อืม อืม
แอล จี บี ที คู่รักแบบไหนคู่รักที่มีครอบครัวแล้วลูกเล็กแต่งงานแล้วหรืออะไรคือคุณต้องชัดและ
อืม
specific มากเพราะว่าบนสนามบนออนไลน์เนี่ยต้องตีให้แตกทีละสมรภูมินะคะเรามีงบประมาณจำกัดเรามีทรัพยากรจำกัดมีเวลาจำกัดคุณต้องตีให้แตกทีละเรื่องก่อนแล้วพอเงินเหลือปั๊บค่อยขยายมันเรื่องแรกนี่ต้องตีโจทย์ให้ได้ก่อนพอเราเข้าใจละอันที่สองก็คือว่าต้องศึกษาเรื่อง
อืม
Channel ละต้องรู้ว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยต่างกันยังไง
ครับ
นะคะต้องรู้ว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหน
อืม
เช่นอาทิตย์มีรุ่นน้องคนหนึ่งขายอะไรรู้ไหมขายสมุดจดเลคเชอร์
ครับ
นะคะสมุดจดเลคเชอร์แน่นอนขายเด็ก ขายในไหนขายใน TikTok รายได้เท่าไหร่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหกหลักหลายหกหลักอะ
ครับ ว้าว
ขายขายสมุดเลคเชอร์นะมันมีโอกาสเกิดขึ้นตลอดเลยว่าโอเคถ้าเป็น YouTube ช่วงนี้เรารู้ว่าเกมมาบางคนก็เป็น
อืม
caster เกมบางคนเด็กๆอายุยี่สิบกว่าๆที่เจอเนี่ยเป็นเอเจนซี่ของ caster เกม
อืม
ไปรวบรวมเอาเพื่อนๆที่ชอบ cast เกมมาแล้วก็เซ็นสัญญาอยู่ในสังกัดตัวเอง
อื
เจ้าของค่ายอายุประมาณยี่สิบกว่าๆ
ม อ่า
แล้วก็ cast เกมได้คนโฆษณามาก็แบ่งกันดังนั้นมันก็จะบอกว่าในการศึกษาแพลตฟอร์มเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคือหนึ่งคือใครอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็สินค้าที่เราขายเนี่ยปกติลูกค้าเขาหาเราจากไหนเขาหาเราด้วยการ
อืม อืม
search YouTube เช่นสมมติเราบอกว่าขายกล้องอย่างเงี้ยคนอาจจะ search ดูจาก
ครับ
YouTube แล้วเพราะเขาอยากดูรีวิวถ้าเป็นแบบนั้นเราก็รู้แล้วว่าน้ำหนักมันต้องอยู่ในไหนเราอยากได้แบบ
อืม
mass หน่อยผู้ใหญ่เอียงไปทางโตหน่อย Gen Y Gen X อะไรเงี้ยอาจจะเป็น Facebook
อ่า
มันไม่ได้มีคำตอบตายตัว แต่ว่าเราต้องทำการบ้านนะคะ ว่าเราอยากจะเข้าไปสนามไหนแล้วโฟกัส
อืม ตอนนี้ผมทำเอ่อเรื่องของของรอยสักเป็นหลักถูกไหมฮะก็โตโตมาไอ้ตรงเนี้ยเป้าหมายของผมอ่ะผมขอให้คนที่มีรอยสักรู้ว่ามันมีรายการ
ค่ะค่ะ
Tattoo Brothers สักแต่พูดอยู่
คุณน่าทำอะไรรู้ไหม
เออ
คือจะบอกว่ารอยสักเนี่ยเป็น community ที่ชัดเจน ทีนี้มันมันสามารถ
อืม
monetize ได้หลายวิธีหนึ่งคือ product ถูกไหมคะ
ครับ
สองก็คือว่าเราอาจจะจัดเหมือนอีเวนต์เล็ก ๆ ที่เป็นพวก meet up เป็นเหมือนอะไรที่มันได้เจอ
อือฮึ
physical ได้เจอตัวเพื่อให้รู้ว่าคนที่มาเนี่ยเขาเป็นยังไง
ครับ
เป็นใคร
ครับ
คืออันนี้ก็อยู่ที่การต่อยอด แต่ว่าในเชิงการ monetize เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแค่ product เหมือนที่บอกค่ะ ต่อยอดเป็น sponsorship ได้ เป็นอีเวนต์ได้ เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าพอเราทำออนไลน์ จริง ๆ แล้วเคล็ดลับที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือว่าพอเราทำออนไลน์เราเริ่มมี community ระดับหนึ่งอะเราอยากเห็นคนจริง
ครับ
ๆ ละ
อ๋อ
เราเราต้องมีออฟไลน์เข้ามาเพื่อให้เห็นหน้าตา persona ของคนจริง ๆ เพราะว่าพอเป็น
เออ
community แล้วเนี่ยอีกหน่อยต่อยอดเป็นอะไรก็ได้ มันอยู่ที่ว่าคนของเราเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไร
เออ ใช่เพราะอย่างที่ครูบอกเลยอ่ะพอเราทำเราทำอะไรที่มันออนไลน์
อ่า
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้มีมนุษย์มนุษยสัมพันธ์ที่มีโอกาสได้เจอกันน่ะคนมันก็อยากได้ตรงนั้นด้วยโอ้ยอันนี้อันนี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่ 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 สมมุติเราบอกว่าลึกๆของรอยสักคือเรื่อง inspire
อือฮึ
inspire คืออะไรใช่เราอาจจะบอกว่า inspire คือโอเคเเดือนนี้เราจัด rally เดือนนี้เราอาจจะจัดเป็น
อืม
camping นี้เราจัดเป็นไหว้พระเก้าวัดก็ไม่แปลก
อืม
ถูกไหมคะ
อ
มันจะเป็นือีกอีก
ม
revenue channel ก็ได้
โอเค
ขอให้ hold คนเอาไว้ได้ นี่คือหัวใจอยู่ตรงนี้นะคะสำคัญกว่า product คือคน
อ่าผมคงไม่รบกวนเวลาคุณครูมากละอยากให้ครูพูดโดยรวมถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะอยู่ใน
<laughs>
digital marketing อ่ะอยากให้ครูปิดท้ายหน่อยฮะ
ค่ะ อ่าโอเคก็อย่างแรกเลยก็อยากให้ศึกษา
อืม
นะคะเพราะว่าความรู้เนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันหลายๆคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยออนไลน์มันยากจริงๆแล้วมันไม่ยากอยู่กับมันไปเรื่อยๆค่ะจนเราเริ่มคุ้นเริ่มชินเอ้ยเราเริ่มสนิทกันละเราเริ่มเข้าใจเขาละมันจะง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าใช้เวลาอันที่สองก็คือว่าอย่าหาสูตรสำเร็จหลายๆคนทำออนไลน์แล้วชอบสูตรสำเร็จแกะให้หน่อยกลุ่มเป้าหมายยังไงยิงยังไงต้องทำแบบไหนทำกี่คอนเทนต์โพสต์วันละกี่อันดีอันนี้คือสูตรสำเร็จซึ่งในความเป็นจริงไม่มีสูตรสำเร็จคนจะทำออนไลน์ได้เก่งต้อง
ครับ
test เยอะๆต้องขยันลองเยอะๆไม่ต้องไปกลัวลองไปเลย work ไม่ work เดี๋ยวว่ากันนะคะกล้าลองเยอะๆ
อ่า ครับผม
นะคะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการอัปเดตความรู้เรื่อยๆซึ่งเดี๋ยวนี้ความรู้มันมีเยอะมาก
อยากให้คุณครูฝากนะฮะช่องทางเวลาถ้าเกิดอยากเข้าไปเข้าคลาสเรียนกับครูเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ไหนนะครับครูครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ DigitalTips Academy ค่ะ
ครับ อ่านะครับแล้วก็ฟังครูพูดเนี่ยครูเป็นคนที่ใครเป็นเพื่อนด้วยหรือว่าครอบครัวครูเองชีวิตนี้คงไม่มีคำว่าจนนะฮะ
โอ้ย คือลูกสองแล้วต้องขยันนิดนึง
<laughs> ก็คือแบบฟังแล้วแบบเออก็ครูก็รู้ไปหมดเลยคือทำมันหยิบจับอะไรมันก็น่าที่จะแบบประสบความสำเร็จไปหมดเลยอะแล้วแบบคลิปหน้าเราจะ Trick on the Trip ที่ไหนอีกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องสักอย่างเดียวนะมันคือเรื่องของการ inspire อย่างที่ครูบอกขอบคุณครูมากนะฮะ
<laughs> ได้เลยขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณครับผมสุดยอดฮะ